โอ้ นี่นี่นี่ อันนี้ที่เขาเรียกกันว่าดอกดิน ดอกดิน วันนี้นะคะ สาวหนุงหนิงได้มีโอกาสได้มาเดินป่าจ้ะ เห็นเขาเอาลง เอาลงในโซเชียลนะคะ เยอะแยะ เอ่อ เรื่องดอกดิน ก็เลยตัวเองก็มีป่า ป่าใกล้ๆบ้าน ก็เลยได้มีโอกาสมาเลาะป่านะคะ นี่ค่ะ ก็ ก็เลยมาเจอที่มาของคำว่าดอกดิน มัน มันจะอยู่แบบนี้ มันจะขึ้นมาเป็นแบบ เอ่อ ดินแบบในป่า ในป่าที่มีความชื้น ค่ะ ที่มีใบไม้ทับถมกัน แล้วก็เกิดแบบ เป็นธาตุ ธาตุอินทรีย์ อ่า เป็น เป็นอินทรีย์ในดิน เป็นที่ปลอดสารพิษนะคะ ที่ ที่ใน ในที่ที่มีสารพิษสารเคมีเขาจะไม่เกิด เขาจะเกิดตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ สวยมากเลย